สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านขุนด่านสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต4ค่ะ
นำโดยท่านดร.วิโรจน์ ขอไผ่ และนายอัศนัยวารีศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนด่านครับ วันนี้จะนำพาทุกท่านไปชมผลการพัฒนาทักษะอ่านออกเขียนได้ของโรงเรียนเราครับ
ไปรับชมเลย
ไปชมกันเลยครับ มีการจัดการเรียนรู้แบบบันได6ขั้น สู่การอ่านออกเขียนได้ครับ
กระตุ้นให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการจัดการเรียนรู้แบบ เน้นย้ำซ้ำทวนทำให้นักเรียนมีทักษะการอ่านการเขียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขั้นที่ 1 หาเรื่องให้สนุกนำเข้าสู่บทเรียน ใช้เพลง เกม นิทาน การเล่น กระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจและมีความพร้อม ก่อนนำเข้าสู่บทเรียนครับ
มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ตบมือตบไหล่ มือ เอามือจับหัวจับหูจับไหล่
ขั้นที่2แจกลูกสะกดคำที่นักเรียนอ่าน แจกลูกสะกดคำฝึกตามคุณครู
ขั้นที่ 3 อ่านย้ำนำวิถี นักเรียนฝึกอ่านและแจกลูกสะกดคำ และอ่านเป็นคำจนคล่อง
ขั้นที่ 4 คัดลายมือให้ถูกวิธี นักเรียนฝึกการคัดลายมือให้สวยงาม
ขั้นที่ 5 เขียนตามคำบอกทุกวัน นักเรียนเขียนตามคำบอกและตรวจคำตอบที่ถูกต้อง และแก้ไขปรับปรุงด้วยครับ
บทบาท ฝึกฝน 9
ขั้นที่ 6 อ่านคิดและแต่งประโยค ครูจะกำหนดคำให้นักเรียนนำคำมาแต่งเป็นนิทานสั้นๆ โดยมีความยาวไม่เกิน 7 บรรทัด
ให้ร้องเพลงบริหารสมองด้วยท่าเบรนยิม ขยับกาย ขยายสมอง
งานกระตุ้นสมอง สื่อมักจะมีภาพสีสันดึงดูด หรือเป็นงานที่ให้นักเรียนทำเอง จะเป็นแรงขับให้นักเรียนอยากเรียนรู้ และสร้างความคงทน ในการจัดการข้อมูลและสร้างแรงจูงใจ ในการเรียนรู้ด้วย
ซ่อมเสริมมีการซ่อมเสริมในตอนเย็นแก่นักเรียนที่เรียนไม่ทันเพื่อนและยังอ่านไม่ได้ กิจกรรมพี่สอนน้องเป็นกิจกรรมที่พี่ป.3 ช่วยสอนน้องป.1 เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี ให้แก่รุ่นพี่และรุ่นน้องที่เกิดความภูมิใจในตนเอง รุ่นน้องมีความดีใจที่พี่มาสอน การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนเป็นทักษะพื้นฐานในการเรียนการเขียนทุกวิชา หนูเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ
ฝึกเน้นย้ำซ้ำทวน และฝึกอ่านคำที่พบในชีวิตประจำวัน จะช่วยอ่านได้คล่องมากขึ้นด้วยครับ
และพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ